เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UG Phone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVIP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok World นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกการเก็บเลเวลไว ซึ่งเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่1ถึง60เนี่ย เพื่อนๆเดิน quest สีเหลืองเนี่ยที่อยู่ตรงซ้ายบนอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่มันจะมีวิธีการเก็บเลเวลนอกเหนือจากการเดิน quest เหลืองนะครับ อันดับแรกก็คือให้เพื่อนๆหา monster เป็นกลุ่มครับ ที่มันเกิดสัก 4-5 ตัวอย่างที่หมีกำลังจะเดินไปอยู่เนี่ยนะครับ นี่ของตรงหมีจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ เกมนี้ไม่ต้องลากนะ กด auto ปล่อยยาวๆได้เลยครับเดี๋ยวบอทให้ดูนะครับ เอาแบบแรกก็คือพยายามหาเล่นอาชีพที่มี skill หมู่ จริงๆก็ทุกอาชีพก็มี skill หมู่นะ แต่ว่าเป็นอย่างเป็นพวก wizard จะมี skill หมู่ค่อนข้างแรงนะครับ นะเพื่อนๆสังเกตเวลาฆ่าตัวหนึ่งจะได้ XP ขึ้นอยู่ที่ 60 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอาจจะดูว่าน้อยใช่ไหมแต่ว่าเราฆ่า 4 ตัวเนี่ย240 ถูกไหมก็ประมาณ 10 วิก็ได้ละ 4 ตัว240 ใช่ไหมครับ ต่อไปอย่าลืมใส่ยาด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อยาแดงยาฟ้าในการบอทด้วยนะครับ คือเอาสรุปง่ายๆ ถ้าเกิดสมมุติตีไปประมาณ 10 วิฆ่า 4 ตัว 240 ใช่ไหม1 นาที 60 ก็คูณ 6 ไปเลยครับ มันก็จะได้อยู่ XP อยู่ที่ ประมาณ 1,400 ถูกป่ะ 1,400 ถ้าเราบอท24 ชั่วโมง มันก็ได้เยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าเกิดบางอาชีพที่เขาตีมอนตัวเดียวเขาจะช้ากว่าเราเพราะตัวเรา 60 เหมือนกันถูกไหมประมาณนี้นะครับ อันดับที่ 2 ก็คืออย่าลืมหาปาร์ตี้แต่ว่าในเซิร์ฟที่มี test เนี่ยอีกวันพรุ่งนี้มันปิดแล้วว่ามีก็เลยหาปาร์ตี้ไม่ได้นะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมหาปาร์ตี้ในการบอทด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้ามี quest เหลืองขึ้นมาก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน quest รายวันนะครับ อันนี้ควรทำให้หมดเลยครับ7หัวข้อตรงนี้มันขึ้นอะไรมาทำให้หมดเลยครับ จะมีในส่วนการฟังเพลงตีมอนลงหอลงด่านอะไรแบบนี้นะครับทำให้หมดเลยได้ XP เยอะต่อไปเป็นในส่วนการกดสตีน่านะครับ วิธีการเก็บเลเวลเกมนี้ให้กดตรงปุ่มซ้ายล่างเลยนี่ครับเห็นไหมมันจะมีเลเวลบอกให้อยู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปได้เลย ก็เกมนี้ไม่ควรเก็บเกิน5เลเวลครับมันจะไม่ได้ XP เวลากดสตีน่าให้เอาแค่5เวลพอแต่ว่าเน้นตัวที่มันออกมาเยอะๆสัก 4-5 ตัวนะครับเลเวลจะได้ไวหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้เอง คือความต่างชั้นเนี่ยในการเก็บเลเวลที่มีสังเกตอย่างเพื่อนมีเล่นแอดใช่ปะมีเล่นวิอย่างเงี้ย Wizard จะเลเวลไวกว่าเพราะว่ามี skill หมู่เยอะครับ มันปุ้งทีเดียวตาย 4 ใช่ไหมในขณะที่ว่าแอดฆ่าทีละตัว XP ก็ห่างกันได้ 60 กับ 240 ถูกไหมครับ นั่นแหละ บางทีเราอาจจะมองเฮ้ย XP แค่นี้มันน้อยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรา bot 24 ชั่วโมงทิ้งไว้สักวัน 2 วันเนี่ยมันก็จะต่างกันเลยครับ อ่ะวิธีการดูเลเวลนะครับว่าตันแต่ละวันเนี่ยตันแค่ไหนเห็นไหมตอนนี้มี61 วันนี้ตัน 63 เซฟไทยก็คือวิธีดูแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็การเก็บเลเวลทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้หลักๆ คือปาร์ตี้แล้วก็พยายามแยกไปยิงเดี่ยวเลยครับฆ่าสัก 4 ตัว มันก็จะเลเวลไวแค่นั้นนะครับ แล้วก็ทำ quest เหลืองแล้วก็อย่าลืมทำ quest รายวัน อ่ะก็ขอให้คนเก็บเลเวลกันอย่างไวๆเดี๋ยวรอเซฟไทยนะครับ